ในจำนวนสิ่งมีชีวิตทั่วโลกเรามักจะพบกับสัตว์ที่น่ากลัวดุร้ายหน้าตาน่ารักใจดีน่าเล่นด้วยแต่กลับบางชนิดพวกมันถึงแม้จะดูหน้าตาน่ากลัวดุร้ายแต่ไม่ทำอันตรายใดๆกับมนุษย์เลยซึ่งหากจะถามว่ามีสัตว์อะไรบ้างนั้นอับดุลคงบอกได้ไม่หมดวันนี้จึงได้ทำการคัดเลือกมาเพียง10ชนิดเท่านั้นให้ทุกท่านได้รับชมกันกับ10อันดับสัตว์ที่ดูน่ากลัวแต่แท้จริงแล้วไม่เป็นอันตราย 1. Aye-Aye Aye-Aye เป็นสัตว์จำพวกลิงชนิดหนึ่งที่ใครหลายๆคนมักจะมองว่าพวกมันน่ากลัว อาจจะเพราะด้วยรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดของมันอาทิฟันหน้าที่จะไม่หยุดการงอกมีใบหูขนาดใหญ่มหึมามีนิ้วกลางที่มีลักษณะเป็นกระดูกยาวผิดปกติที่มีประโยชน์ในการใช้เคาะตามต้นไม้เพื่อหาอาหารเพียงแค่นั้น พวกมันจึงไม่มีอันตรายต่อมนุษย์เลยแถมยังน่าสงสารอีกด้วยนั่นก็เพราะพวกมันมักจะถูกชาวมาดากัสการ์ฆ่าตายเพราะความเชื่อทางไสยศาสตร์ในท้องถิ่นที่เชื่อกันว่าพวกมันจะนำโชคร้ายมาสู่หมู่บ้าน และถ้าหากใครที่ถูกตัว Aye-Aye ชี้ด้วยนิ้วยาวๆที่พวกมันใช้เขี่ยอาหารด้วยแล้วแล้วก็จะทำให้คนคนนั้นโชคร้ายถึงตายเลยทีเดียว นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ Aye-Aye สูญพันธุ์ไปในช่วงปี 1933 จนกระทั่งมีการค้นพบพวกมันอีกครั้งในปี 1957 2. ปลาฉลามอาบแดด ปลาฉลามอาบแดดเป็นปลาฉลามขนาดใหญ่อีกชนิดหนึ่งที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์กระจายพันธุ์อยู่ในทะเลหรือมหาสมุทรเขตน้ำอุ่นทั่วโลกโดยเฉพาะรอบๆเกาะอังกฤษ นับเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดที่พบได้ในบริเวณนั้นปลาฉลามอาบแดดบางครั้งจะรวมตัวกันเป็นฝูงเล็กๆเพื่อกินแพลงก์ตอนบริเวณผิวน้ำซึ่งพวกมันจะอ้าปากได้กว้างจนกระทั่งเห็นซี่กรองภายในปากชัดเจนจนทำให้พวกมันดูน่ากลัวสำหรับผู้ที่พบเห็นนั่นเองซึ่งปกติพวกมันจะอาศัยอยู่ในน้ำลึกและจะมีพฤติกรรมย้ายถิ่นฐานไปตามแพลงก์ตอนตามฤดูกาล 3. แมงมุมกินนกโกไลแอธ แมงมุมกินนกโกไลแอธคือแมงมุมทาแรนทูล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกหากพิจารณาจากน้ำหนักเป็นเกณฑ์และอันดับ2ของโลกหากพิจารณาความยาวของช่วงขา มีถิ่นกำเนิดในป่าฝนของอเมริกาใต้หากินในเวลากลางคืนและด้วยลักษณะที่น่ากลัวและตัวใหญ่ของมันนี่เองที่อาจจะทำให้ใครหลายๆคนขนลุกแต่ไม่ใช่กับคนพื้นเมืองในแถบอเมริกาใต้เพราะพวกมันกลับกลายเป็นอาหารเมนูโปรดของชาวบ้าน โดยพวกเขาจะนำแมงมุมไปย่างให้ขนตามตัวหมดไปแล้วและนำไปห่อด้วยใบกล้วยแล้วย่างด้วยไฟอีกครั้งจนสุกโดยคนพื้นเมืองกล่าวว่ารสชาติของแมงมุมชนิดนี้คล้ายกับเนื้อกุ้งนั่นเอง 4. กาเรียลหรือตะโขงอินเดีย กาเรียลหรือตะโขงอินเดียสัตว์ชนิดนี้ดูเหมือนจระเข้ทุกประการยกเว้นจมูกที่ยาวและแคบด้วยเหตุนี้สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตชนิดนี้มักถูกคิดว่าเป็นสัตว์กินคนเช่นเดียวกับลูกพี่ลูกน้องของพวกมันอย่างจระเข้ แต่ในความจริงแล้วพวกมันกลัวคนและมักจะหลบซ่อนตลอดเวลาอีกทั้งขากรรไกรบางๆของกาเรียวนั้นบอบบางและไม่สามารถกินสัตว์ขนาดใหญ่ได้ซึ่งอาหารของพวกมันก็จะเป็นปลาขนาดเล็กและแมลงเพียงเท่านั้นเอง 5. งูมิล งูมิลมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้เป็นงูที่ไม่มีพิษแต่สามารถเอาชนะและกินงูที่มีพิษเป็นอาหารได้ ในธรรมชาติกินอาหารได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นลูกสัตว์ปีกตัวเล็กๆสัตว์เลือดอุ่นสัตว์เลื้อยคลานต่างๆอีกทั้งพวกมันจัดเป็นงูที่มีสีสันจัดจ้านที่สุดในบรรดางูสีทั้งหมด ซึ่งสีสันของมันนี่แหละที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดหวาดกลัวเมื่อต้องเจอกับมันเนื่องจากสีของมันดันไปคล้ายกับงูปะการังที่มีพิษร้ายแรง แต่งูมิลกลับเป็นงูที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลยซึ่งถ้าหากเวลาที่เราเจองูสีสันสดใสแบบนี้แล้วก็ให้จำคำคำนี้ให้ดีว่าสีแดงถัดจากสีดำเป็นเพื่อนแต่ถ้าหากสีแดงถัดจากสีเหลืองจะฆ่าเพื่อน 6. แร้ง แร้งมักจะถูกใครหลายๆคนมองว่าพวกมันคือนกปีศาจเนื่องจากมีลักษณะที่น่ากลัวและมักจะปรากฏตัวเมื่อมีซากศพนอนอยู่รอบๆพวกมันเพียงเท่านั้น แต่มันจะไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์เลยตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนั่นก็เพราะพวกมันเป็นสัตว์ที่จะไม่ล่าเหยื่อหรือกินสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นอาหารได้แต่จะกินเฉพาะซากสัตว์ที่ตายแล้วนั่นก็เพราะว่าอุ้งตีนของแร้งนั้นแบนและกรงเล็บที่เล็กสั้นไม่แข็งแรงพอที่จะขย่ำเหยื่อได้นั่นจึงทำให้พวกมันต้องมาคอยเก็บกินซากศพเพียงเท่านั้น 7. กิ้งกือยักษ์แอฟริกัน กิ้งกือยักษ์แอฟริกันเป็นหนึ่งในกิ้งกือที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีความยาวมากกว่า 15 นิ้วและหนา 3 นิ้วโดยเฉลี่ยมีขาประมาณ 256 ขาและจะเพิ่มจำนวนได้มากถึง 400 ขาไปตามการลอกคราบแต่ละครั้ง สิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกๆนี้อาศัยอยู่ในป่าเป็นส่วนใหญ่แต่ยังสามารถอยู่รอดได้ในพื้นที่ที่มีต้นไม้น้อย อาหารของพวกมันจะเป็นต้นไม้และพืชที่ตายแล้วเป็นหลักอีกทั้งพวกมันยังมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 7 ปีอีกด้วย และแม้ว่ากิ้งกือชนิดนี้จะมีลักษณะที่ชวนให้ขนลุกแต่พวกมันกลับไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลยแถมบางคนก็ยังนำพวกมันมาเป็นสัตว์เลี้ยงอีกด้วย 8. กระเบนราหู กระเบนราหูถือเป็นปลากระเบนสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และสามารถเติบโตได้มากถึง 25 ฟุต เนื่องจากมีขนาดใหญ่และรูปลักษณ์ที่แปลก จึงทำให้กระเบนราหูนั้นได้รับการขนานนามว่า Devil Fish หรือปลาปีศาจ แม้จะมีชื่อเล่นที่น่ากลัว แต่กระเบนราหูก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าตัวกรองที่กินเหยื่อขนาดเล็ก เช่นแพลงก์ตอนเพื่อเอาชีวิตรอด อีกทั้งพวกมันไม่มีเงี้ยงพิษที่โคนหางเหมือนปลากระเบนชนิดอื่นๆ นั่นจึงทำให้พวกมันเป็นปลากระเบนที่น่ารักสำหรับนักประดาน้ำนั่นเอง 9. แมงมุมอูฐ เนื่องจากขนาดใหญ่โดยเฉลี่ยแล้วเกือบ 6 นิ้ว มีขา 8 ขา และมีอวัยวะเสริมอีก 2 ส่วน เรียกว่า pedipalp ซึ่งเป็นอวัยวะรับสัมผัส นั่นจึงทำให้แมงมุมอูฐกลายเป็นภาพจำที่น่ากลัวอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับพวกมัน แต่ความจริงแล้วพวกมันไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลย เนื่องจากพวกมันไม่มีพิษ และอาหารของพวกมันก็จะเป็นสัตว์ขนาดเล็ก หรือซากสัตว์เพียงเท่านั้น ซึ่งถ้าหากใครอยากจะเจอตัวเป็นๆก็ไปตามหาพวกมันได้ในแถบทะเลทรายตะวันออกกลาง หรือจะเป็นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา และเม็กซิโกก็สามารถพบเจอพวกมันได้ 10. หมูทะเล หมูทะเลหรือแตงกวาทะเลพบได้ตามพื้นมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรอินเดียที่มีความลึกมากกว่า 4,000 ถึง 15,000 ฟุต เป็นสัตว์ในตระกูลปลิงทะเลที่มีลักษณะอ้วนกลม ผิวสีชมพู มีปากที่คล้ายจมูกหมู มีระยางที่อยู่บริเวณส่วนท้องที่ทำหน้าที่คล้ายขา ใช้ในการคลานบนพื้น สามารถพองตัวให้ใหญ่ขึ้นจนกลมคล้ายหมู จึงทำให้เป็นที่มาของชื่อหมูทะเล และเนื่องจากลักษณะที่ดูไม่เป็นธรรมชาตินี้เอง ที่ทำให้ผู้พบเห็น มักจะมองว่ามันน่ากลัว ทั้งที่จริงๆแล้วพวกมันกินแค่เศษซากพืชซากสัตว์ที่ปะปนอยู่ในโคลนของพื้นทะเลเป็นอาหารเพียงเท่านั้น และไม่ทำร้ายใครอีกด้วย